สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Grow a Garden นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นกับพ่อของที่ฉันเองนะคะ
ไหนไหน
นี่ค่ะคือ
จ้าจ๋าอยู่ไหนอ่ะ
นี่หนูอยู่นี่พ่อ
โอเคไหนไหนพ่อไม่เห็นหรอ
นี่นี่นี่หนูกระโดดอยู่
ไหนวะ อ๋อโอเคเจอละเจอละนี่พ่ออยู่นี่
<laughs> นี่วิธีการแรกให้พ่อเดินไปที่ร้านสีน้ำเงินร้านนี้
โอเค
อันแรก
ไป
พ่อเดินมาพ่อจักเดินมาตรงนี้
อืม มาแล้วมาแล้วนี่ไง
พ่อกด X พ่อ พ่อกดตัว E พ่อกดตัว E
โอเค
ไม่ก็ใช้เมาส์คลิก
อุ้ย
ให้พ่อกดกดคำว่าแครอท
เสียตังค์ เสียตังค์ด้วยเปล่าเนี่ยสิบเซนเนี่ย
ไม่ พ่อมีตังค์อยู่ยี่สิบเขาให้ตังค์เรามายี่สิบพ่อซื้อมาสองอัน
เอาเหรออ่ะ โอเค สองอันเลยเหรอ
ใช่สองอัน
จึ๊ก
เออซื้ออันเดียวพอซื้ออันเดียวกด X
ซื้อไปแล้ว อ่าโอเคซื้อแล้ว
พ่อกดหยุดพ่อกดตรงนี้
ตัวอะไรการ์เด้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่กดคำว่าการ์เด้น
ปั๊บอ่าโอเค
อ่าพ่อจะไปที่สวนของพ่อเดี๋ยวพ่อ
อ๋อนี่สวนพ่อเหรอเนี่ย
พ่ออยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ดูดิ พ่อก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเหมือนอยู่ที่สวนแล้ว
พ่ออยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นี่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 อ่าพ่อเห็นจ้าจ๋าแล้ว
ไหน ในสวนพ่อ
นั่นแหละมาเนี่ยแต่พ่อยืนอยู่ตรงเนี้ยเห็นป่ะ
พ่อกระโดดพ่อกดกระโดด
กดกระโดดตัวไหนอะ
กดกระโดดเออตรงนั้นแหละ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อเนี่ย โอเคเดี๋ยวนะ
เออแล้วพ่อต้องทำไงต่อเนี่ย
โอเค เดี๋ยว
โอ้แปลง
พ่อให้กด
เยอะแยะไปหมดเลย
เมล็ดกดเมล็ด
กดเมล็ด
คำว่าแครอท
แครอทแครอท
แครอทตรงนั้นน่ะด้านล่างอ่ะ
แครอทเนี่ยเหรอ
ใช่ นี่ให้พ่อกดไปที่ดินตรงเนี้ยพ่อกดตรงเนี้ย กด
ที่ดินนะจึ๊บนี่ไง
ใช่กดไปเลย
แล้วยังไงต่อ
แล้วพ่อก็รอเวลาเอ้ยแล้วพ่อก็รอเวลานี่ไงแครอทพอแครอทเจริญเติบโตเสร็จพ่อมาคลิกกด E กด E เดินมาเดินมาแล้วก็กด E
อ๋อ
เดิน กด E นั่นแหละ
โอเค จึ๊บ
อ่ะแล้วพ่อก็
อ้าวหายไปแล้วอ่ะ
เดิน ฮะ
มันหายไปแล้ว
ไม่พ่อมันอยู่ในกระเป๋า
อ๋อเก็บเอาไปขายใช่ไหม
พ่อเดิน ใช่แล้วพ่อก็กดตัว
โอเค
E
โอเค
กดตัว E
ได้ตังค์แล้วเนี่ย
แล้วก็กดกดอันนั้นแหละกดอันนั้นแหละ
โอเค
โอเคกดอันแรก ตอนนี้พ่อมีตังค์อยู่สามสิบบาทพ่อไปซื้อเมล็ดได้ตรงนี้
โอเค
พ่อกด ตรงนั้นแหละ
ซื้อเมล็ดหน่อยเอาอะไรดีรอบนี้
พ่อมีตังค์อยู่สามสิบ
เอาอะไรดี
อุ้ยพ่อซื้อได้แต่แครอทเพราะว่าสตรอเบอรี่มันห้าสิบบาท
เออเว้ย
ซื้อสามอันได้
สอง
สาม
สามอันไปเลย
อุ้ยพ่อจะ restock แล้วหนูจะดูว่าไหนมัน restock
เฮ้ยแล้วพ่อก็ไปปลูกต่อใช่ไหม
ค่ะพ่อไปปลูกต่อเลยกดกดตรงนั้นนะคะ warp
ไปที่การ์เด้นเลยนะ
ค่ะแป๊บนึงนะคะหนูกำลังรอแป๊บ
ตามพ่อมาดิ ตามพ่อมาดูดิ
แป๊บนึงค่ะพ่อแป๊บนึง restock แล้ว มีอันไหนมาขายบ้างนะ นี่นี่นี่พ่อพ่อพ่อมีจะบอก พ่อเอาเปล่า เดี๋ยวนะ พ่อเอาเปล่า
อะไรลูก
พ่อเอาเปล่าสัตว์เลี้ยง
ไหนเนี่ยเหรอ
ใช่พ่อเอาไหม
มันคือตัวอะไร
มันคือการให้พืชของเราแบบมันดีขึ้นอ่ะมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ที่สามารถทำให้ผลของเรามันดีขึ้นได้ พ่อกดกดกดปุ่มเขียวพ่อกดสีเขียว ตรงนั้นแหละ
โอเค รับแล้ว
เอ้า อ่าพ่อพ่อพ่อกดตรงนี้ พ่อกดตรงช่องกระเป๋าพ่อ
อ้าวอันนี้เอามาทำอะ เอามาทำอะไรเนี่ย
เออนั่นแหละวางกดไปที่ดิน กดไปที่ดินเหมือนเดิม
ช่องอื่นได้ไหมที่ดินช่องอื่น
ที่ดินช่องอื่นใช่
อ่ะ
กด
โอเคกดแล้ว
เออนั่นแหละพ่อมีสัตว์เลี้ยงเลี้ยง
อันนี้คือสัตว์เลี้ยงเหรอเนี่ย
พ่ออยากได้ตังค์ไหม
เออเดี๋ยวพ่อเอาของไปขายก่อนเนี่ยมันโตแล้วเนี่ย
นี่หนูมีของพ่ออยากได้อะไรพ่อมาเลือกเลยที่สวนหนู
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเอาไปขายก่อน ขายของหนะครับ
กดอันแรกกดอันแรกกดเลขหนึ่งเลข
ไหน
อันนั้นแหละเอออันนั้นแหละ
อ๋อเฮ้ยแล้วใครมาขายของกับพ่อเนี่ย
โอเค พ่อพ่อจักกดกดไปที่
อุ้ยพ่อได้เก้าสิบห้าเหรียญแล้ว
พ่อจักกดกดที่สวน
การ์เด้นอ่ะ
พ่อเดินมาหาหนู
อ่ะแล้วเจ้าจ๋าหายไปไหนแล้วอ่ะ
นี่กระโดดอยู่ ไม่นี่พ่ออยากได้อะไร พ่ออยากได้อะไร
โหนี่สวนจ้าจ๋าเหรอเนี่ย
ใช่นี่คือสวนของหนูเอง
โอ้โห
พ่อมีตังเก้าสิบห้าบาทหนูมีตัง แปด แปดอะไรห้าสิบแปดจุดเจ็ดล้าน
เฮ้ย
ตังหนูในเกม
ทำไมเยอะจังเลย
พ่ออยากได้อะไร
อ๋อนี่พ่อเลือกได้เลยเหรอ
ใช่พ่อเลือกได้เลย
เดี๋ยวดูก่อน
พ่ออยากได้อะไร พ่ออยากกด E ถ้าพ่อกด E นี่พ่อจะเสียตังค์
เหรอเฮ้ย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 ไดโนเสาร์ด้วย
ใช่ ไม่ใช่อันนี้คือสัตว์เลี้ยงของหนูเอง
เนี่ยเหรอโอ้โห
ใช่หนูเปิดสัตว์เลี้ยงได้
ตังเยอะมากเลยไอ้ของเยอะมากเลยอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วมันจะพามันจะมากินพ่อไหมเนี่ย
พ่อ ดูนะจากเก้าสิบห้าบาทของพ่อ พ่อมานี่จากเก้าสิบห้าบาทของพ่อ พ่อจะมีตังค์กี่บาทนะพ่อมานี่พ่อมานี่
ไหน ไหน
มานี่มานี่
จ้าจ๋าไปไหนแล้ววะ
กระโดดกดกระโดดเออนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อจะให้พ่อเหรอ
ตรงนี้ ใช่ใช่ใช่
ให้อะไรเนี่ย
พ่อเอาไปขายนะจากเก้าสิบห้าบาทพ่ออยู่นิ่งๆไม่ต้องขยับ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ เฮ้ย
พ่อสีเขียวสีสีเขียว
ชึบ
กด นั่นแหละไหนพ่อลองชูขึ้นมาหน่อยสิความจำพ่อยังดีหรือหรือเปล่า
ฮะ ไหน
พ่อลองชูผลไม้ที่หนูให้ไปสิ
ไม่ชูยังไงอ่ะ
นี้
เนี่ยเหรอ
ใช่ อ่ะพ่อกดสีปุ่มสีแดง
ฮะ
กดปุ่มสีแดงด้านบนนั่นแหละ
sell
โอเคพ่อกด
แล้วก็ sell ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขายไปเลย
กดตรงไหนเนี่ยเหรอ
กดกด E กดตัว E
อ๋อกด E เหรอ ชึบ
เสร็จแล้วพ่อกดเลขหนึ่ง
ฉันต้องการขาย
จากเก้าสิบห้าบาทเป็น
เฮ้ย หมื่นกว่านี่ไง
เฮ้ย
ขึ้นไปเป็นหมื่นเลยอ่ะ
เป็นไงบอกแล้วว่าผลไม้ส่วนหนูอ่ะมันเจ๋ง
โอ้โห ราคาแพงมากเลยเหรอ
พ่อซื้ออะไรก็ได้เลยพ่อซื้อแบบดุดันได้เลยตรงเนี้ย
อ่ะโอเค
พ่อซื้ออะไรก็ได้เลย
หมายถึงว่ากดนี่ป่ะกดซีดนี่ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เฮ้กด
ไหน
กดตัว E
มีอะไรขายบ้างเนี่ย
พ่อซื้อได้ไม่อั้นเลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเอาสักอย่างละอันแล้วกันนะเฮ้ย uncom uncommon
บลูเบอร์รี่ พ่อซื้อไหม
common common
พ่อมีตังค์อยู่หมื่นกว่าหนูมีอะไรจะมานำเสนอ
อ่ะโอเค ซื้อ
พ่อจัก
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขอ
กดเลขหนึ่ง
ซื้อซื้อทิ้งไว้ก่อนดิ แลเลยเหรอแลเลยนะ
potato
แลเลยนะ
พ่อจักเลื่อนหน่อย อันนั้นคือของหายากแล้ว
เฮ้ย เหรอ
ใช่อุ้ย
โอ้สองพันห้าเอาเลยดีเจน
อันอันนี้อันได้
เอาไปเลยดีเจน
และ รีแบมบูแบมบู อุ้ย bamboo หมดไปแล้ว
มีแล้ว
bamboo หมด อันนี้คือผลที่หายากมากที่สุด
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อลองไป garden กัน
ราคาเป็นล้าน
พ่อไป garden ก่อน ไปที่ garden พ่อก่อน พ่อจะเอาของไปปลูกก่อนนะ
วิ restock restock พ่อมาซื้อเมล็ดเร็ว มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพ่อเพิ่งซื้อของไปเดี๋ยวแป๊บนึง
พ่อจัก bamboo bamboo มาขายพ่อจัก bamboo มาขายสิบสี่ต้นเนี่ยพ่อ พ่อจัก bamboo มาขาย
เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อจักพอละ แล้วพ่อ พ่อจักกดไปที่ของพ่อนั่นแหละกดสีน้ำเงินพ่อจักนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
bamboo มาขาย
แบมบูคืออะไร
เนี่ยพ่อเลื่อน เลื่อน นั่นแหละนั่นแหละเลื่อนลงมาไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้แหละ
โอ้ยแพงมากเลยนะ สี่พันเลยนะพ่อตังค์ก็หมดเลยนะ
มันเป็นผลเริ่มต้นพ่อ
เหรอ
ใช่
ถ้าปลูกแล้วเราจะได้เยอะหรอ
ใช่ มันจะได้เงินเลย
อ่าโอเค อ่าโอเคเดี๋ยวพ่อจะลองไปดู แบมบู
อ๋อลืมไปหนูมีจอยแต่หนูใช้ iPad โอ้
เฮ้ยแล้วของพ่อหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ ที่พ่อปลูกไว้อ่ะ
พ่อเก็บไปหรือเปล่าอ๋อพ่อ มันเป็นที่ลบผล
อ้าว
มันเป็นที่ลบ
อ้าว
พ่อไปลบผลไม้ของพ่อทำไม
อ้าว
พ่อ โอ้
แล้วทำไงอ่ะ
มันไม่ใส่
แล้วจะจ๋าให้พ่อมาทำไมเนี่ย
อะไร
เนี่ย
มันมาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วมันมาทุกคน
อ้าว
มันคือเกม Grow a Garden พ่อไม่รู้อะไรหรอกโอ้ว้าว
โอ้
นี่คือผลที่แพงที่สุด
โหเสียของหมดเลยดิทั้งนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อก็จะ
โอ้เสียของหมดเลย
ปูอะไร
โอ้มามาซื้อของใหม่ดีกว่า
บ้านใคร ปูบ้านใครเหรอคะใครเลี้ยงปูเอ่ย
มีสิไม่มีได้ไงเขาบอกว่ามีนะ โอ้ยเสียเลยเสียเลย
ไม่เป็นไรพ่อหนูจะให้ผมที่แพงแพงแพงมาก หนูจะให้สถานะเรนโบว์ เดี๋ยวนะ อันไหนเรนโบว์อันไหนเรนโบว์ ไม่มีสถานะเรนโบว์เลย งั้นเอาแบบปกติและกันอุ้ยสถานะอะไรอ่ะไม่รู้ หนูไปกดอะไร นี่เลยสิ่งที่แพงมาก
ใหม่ปลูกใหม่ดีกว่า
พ่อจักรอยู่ไหนแล้ว ส่วนเหรอพ่อจักรเตรียมรับของนะหนูมีผลใหม่มาให้พ่อแล้ว
เฮ้ย
กดรับเลยพ่อกดรับตรงนู้น
โอเค
ตรงตรงนั้นกดโอเค
แล้วพ่อเอาไปขายใช่ไหม
นี่แล้วหนูก็มีผลนี้มาให้พ่อ
แล้วพ่อจะเอาไปขายได้ใช่ไหม
พ่อจักรนี่ผลนี้ด้วย
โอเคแล้วพ่อจะเอาไปขายยังไงเนี่ย
นี่นี่นี่หนูให้สับปะรดพ่อด้วย
โอ้ให้เยอะเลยโอ้ยเก่ง
แล้วก็แครอท
ใจดีมากเลย ใจดีมาก
แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูให้ของเดี๋ยว
พ่อจะไปขายยังไงเนี่ย
นี่นี่นี่พ่อพ่ออันนี้ขายได้แพง พ่ออยากได้อันนี้เปล่า
ไหนล่ะ
อันนี้
มาสิมา
พ่อไปขายเลยพ่อขายหมดทั้งกระเป๋าเลยกดเลขหนึ่งเลยไม่ใช่ไม่ใช่ร้านนั้นพ่อจะ
เซลล์เหรอ
อีกร้านหนึ่งนั่นแหละร้านร้านตรงข้ามนั่นแหละ
โอเคกด E นะ
กด E พ่อกดเลขหนึ่ง
อืม เฮ้ย
<laughs>
ห้าหกแสน พ่อมีเงินหกแสน สุดยอด พ่อจะไปแต่งตัวใหม่ได้ไหมพ่อไปแต่งตัวใหม่ได้ไหมมันจะได้ชุดเชิ้ตอะไรใหม่ไหม
เป็นไงล่ะ ไม่ได้มันไม่เกี่ยวกับเงินอันนั้น
เหรอ
ใช่พ่อ มันไม่เกี่ยวกับเงินอันนั้น
โอ้พ่อเดี๋ยวซื้อของก่อนซื้อไม่อั้นเลยอย่างเงี้ย
<laughs> มันต้องรอ restock นะพ่อ ของ rare ๆอ่ะ มันต้องรอ
เหรอ
restock
เหรอ เดี๋ยวลองพ่อซื้อของเยอะๆก่อนดิ โอ้ยในสต็อกไม่มี นี่คืออะไร
องุ่นเกฟ
แล้วมันคืออะไรดีวินคืออะไร
นี่พ่อหนูมีองุ่น
ซื้อไม่ได้อะไอ้พวกนี้ซื้อไม่ได้อะเนี่ย
พ่อจักหนูมีองุ่นพ่ออยากได้องุ่นเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจะค่อยๆนั่นไปก่อน
พ่อรู้ไหมว่าผลที่แพงที่สุดคือผลอะไรอุ้ย restock restock แล้ว restock
อุ้ย
ร้านที่พ่อเพิ่งไปอ่ะมัน restock
เหรอ
ใช่ ก็เลยมาขายบ้าง
โอ้ยเดี๋ยวพ่อดูของพ่อก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของพ่อลงก่อน
เฮ้ยไม่มีอะไรมาขายเลย เราไปเล่นแบบอื่นกันไหม
เดี๋ยวก่อนที่
พ่ออยากเล่นแบบนี้เหรอ
พ่อเพิ่งจะเริ่มเล่นเออกำลังสนุกเลยเนี่ย เดี๋ยวพ่อขอดูของพ่อก่อนมันมันเก็บได้ยังอย่างเงี้ยมันเก็บได้ยัง
พ่อเอาอันนี้เปล่า
อันนี้อันนี้มันเก็บได้ยังเนี่ย เนี่ยมันเก็บได้ยังแบบเนี้ย
เก็บได้แล้วเก็บได้แล้ว
กดตัวอะไรเก็บเก็บอ่ะ
กดตัว E กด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 รัวๆกดรัวๆเลย
จึ๊ก โอ้ยมันได้เยอะขนาดนั้นอย่าเพิ่งเดี๋ยวพ่อจะกดเอง
แบบเนี้ย อะอะอะ พ่อรอรับของนะหนูให้ของพ่อ พ่อจักอยู่นิ่งๆโอเค กดรับของสิ
โอ้ให้อะไรมาอีกแล้วเนี่ยฮะ
<laughs> พ่ออยากได้องุ่นปะองุ่นไข่ได้แพงนะ
โอ้ยทำไมมันเยอะมากเลยเนี่ยเก็บเท่าไหร่ก็เก็บไม่หมด เราชวนเพื่อนจ้าจ๋ามาเล่นด้วยดีไหม
ถ้าจะชวนมันต้องแอดไลน์
อุ้ย พอไปกดคลิกแล้วมันหายไปไหนแล้ววะ
พ่อกดไหน
เนี่ย
แบมบู
พอกดคลิกปุ๊บมันหายไปเลย
มันอยู่ในกระเป๋าพ่อพ่อลองกดอันนี้ดูสิ
เหรอ
จริง
อ๋อ
มันเป็นการเก็บตัว E เป็นการเก็บ
แล้วเราจะเอาเอาไว้ที่เดิมยังไง
เอาไว้ไม่ได้เก็บแล้วคือเก็บเลย
อ๋อแล้วเอาไปขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคขายของหน่อยจ้า
พ่อจักอยากได้เต็มหน้าจอไหมแบบไม่ต้องเห็นพวกเนี้ยกดตรงนั้นอะ ที่มันมีสองขีดอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่
อืม
นั่นแหละ <laughs>
เฮ้ยพ่อมีเงินหกแสนกว่าแล้วเว้ย
พ่อจ๋า
ฮะ
โอเค
อ๋อสิบห้านาทีแล้วโอเคเราพักคลิปก่อน
บ๊ายบายนะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้า